ชัดเจน มาเลสกาตั้งเป้าสร้างเลสเตอร์ซิตี้ในสไตล์แมนซิตี้ เอนโซ มาเรสกาผู้จัดการทีมคนใหม่ของเลสเตอร์สโมสรในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษให้คำมั่นสัญญาจะสร้างทัพจิ้งจอกสยามให้มีแนวทางการเล่นเหมือนกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ กุนซือชาวอิตาเลียนซึ่งเป็นหนึ่งในทีมงานของเป๊ปชุดนำแมนซิตี้ผงาดคว้าทริปเปิลแชมป์เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ได้รับการแต่งตั้งให้เข้ามาทำงานในถิ่น King Power Stadium โดยมีเป้าหมายหลักคือการนำเลสเตอร์หวนกลับไปโลดแล่นใน Premier League อีกครั้ง สำหรับมาเลสกานี่คือการรับบทบาทผู้จัดการทีมเต็มตัวครั้งแรกในวงการลูกหนังเมืองผู้ดี โดยที่เขามีความมุ่งมั่นอย่างมากที่จะสร้างเลสเตอร์ให้มีสไตล์การเล่นแบบเรือใบสีฟ้า แต่ยอมรับคงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงทีมได้เหมือนแมนซิตี้ในชั่วข้ามคืน แนวคิดของผมคือการเล่นในแบบของแมนซิตี้แต่มันคงไม่เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ไอเดียก็คือการเล่นในแนวทางที่เราต้องการแต่มันต้องใช้เวลา ผมหวังว่าเราจะประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ผมเคยอยู่กับแมนซิตี้ทำให้ผมมีแนวคิดแบบนั้นเราต้องเน้นการครองบอลซึ่งนี่เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมสำหรับนักเตะ ฉะนั้นนี่คือเป้าหมายของเราทุกๆทีมต้องมาเยือนที่สนามของเราและหวังจะได้แต้ม เพราะว่าสำหรับพวกเขาเราคือทีมที่แข็งแกร่งในแชมเปี้ยนชิพ ผมมีประสบการณ์แบบนี้ตอนที่อยู่กับซิตี้ทุกๆทีมเต็มไปด้วยความพยายามที่จะคว้าแต้มไปจากเราเพราะเราคือทีมที่แกร่งที่สุดใน Premier League เรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับเราและเราต้องพร้อมรับมือ มาเลสกากล่าว นายใหญ่เลสเตอร์อัปเดตอนาคตฮาวิบานท่ามกลางข่าวเชื่อมโยงกับท็อตแนมฮอสเปอร์ เอนโซมาเลสกากุนซือใหม่ของเลสเตอร์ซิตี้ ปัดพูดถึงอนาคตฮาวิบานปีกตัวเก่งของทีมหลังได้รับความสนใจจากทีมใน Premier League บานกำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับท็อตแนมฮอสเปอร์และเวสต์แฮมยูไนเต็ด โดยก่อนหน้านี้เลสเตอร์เพิ่งจะปัดข้อเสนอจากอัลคาลิดทีมจากลีกซาอุดิอาระเบีย เมื่อถูกถามว่าบานเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีโอกาสย้ายออกจากทีมหรือไม่ นายใหญ่เลสเตอร์กล่าวว่าตลาดนักเตะเปิดแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละ เช่นเดียวกันเราเองก็สามารถซื้อผู้เล่นเข้ามาได้และก็สามารถขายผู้เล่นออกจากทีมได้ ทั้งนี้บานเหลือสัญญากับเลสเตอร์จนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า จูดเบลลิงแฮมกองกลางเรอัลมาดริดเปิดเผยว่าได้รับกำลังใจที่ดีจากเดวิดเบคแฮมอดีตผู้เล่นตำนานทีมชาติอังกฤษและรุ่นพี่มาดริดให้ไปได้สวยอย่างถิ่นซานติอาโกเบอร์นาเบว มิดฟิลด์วัยยี่สิบคือผู้เล่นสหราชอาณาจักรลำดับที่เจ็ดที่ย้ายไปร่วมงานกับราชันชุดขาวต่อจากเดวิดเบคแฮมไมเคิลโอเว่นแกเรตเบล โดยสนนราคาการันตี แปดสิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์จากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ นับเป็นการสวมเครื่องแบบรถบังโกสตามหลังเบคแฮมกว่า สอง ทศวรรษ นำมาซึ่งคำแนะนำดีๆจากมิดฟิลด์เท้าช่างทอง ถึงจุดที่วัยวุฒิเป็นลูกชายได้ เบคแฮมส่งข้อความมาหาผมเป็นการส่วนตัว อวยพรให้โชคดี มันมีเรื่องราวมากมายจากภายนอก พยายามใส่เข้าหัวเรา ได้ยินเรื่องเล่ามาหลายอย่าง และสารพัดคำแนะนำ แต่ผมถือว่ายังมีสติคัดกรองเรื่องดีๆ ออกจากเรื่องแย่ๆ ซึ่งการที่อดีตผู้เล่นมาอวยพรมันสร้างพลังงานบวกอย่างมาก ผมก็จะพยายามและนำคำแนะนำดีๆติดตัวไปด้วย ก็มาถึงจุดหนึ่ง อาจติดต่อพวกเขาไปว่าปรับตัวในสเปนยังไง ก็อาจติดตั้งแอปเรียนภาษาสเปนในมือถือ พอเริ่มศึกษาให้เวลากับมันจริงๆ ก็ค่อยๆดีขึ้น นี่ผ่านมาเก้าวันแล้วที่ผมเรียนจริงจัง อย่างน้อยๆ มันง่ายกว่าตอนที่ผมพยายามเรียนภาษาเยอรมัน ผมเคยเรียนภาษาสเปนในโรงเรียนถึงเก้าขวบ ตอนนี้ก็ไปซุกความรู้อยู่หลืบไหน ขอปัดฝุ่นหน่อย มาดริดนัดรวมพลกลางเดือนกรกฎาคม โดยนัดอุ่นเครื่องนัดแรก ยี่สิบสาม กรกฎาคมพบเอซีมิลาน ที่แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา